หันมยังอริยทังกิกะมะขปาทังพนามาเส อายเมวะริโย ทังกิโก มัคโค หนทางนี้แล เป็นหนทางอันประเสริฐซึ่งประกอบด้วยองค์แปดไสยาธิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบสัมมาสังกัปโป ความดำริชอบสัมมาวาจา การพูดจาชอบสัมมากัมมันโต การทำการงานชอบสัมมา ชีโว การเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายาโม ความภาคเพียรชอบสัมมาสติ ความระลึกชอบสัมมาสมาธิ กาตมาจะภิกขเวสัมมาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความเห็นชอบเป็นอย่างไรเล่า อย่างโกภิกขเวทุกขญาณัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความรู้อันใด เป็นความรู้ในทุกข์ทุกขาสมุทัยญาณังเป็นความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ทุกขา เป็นความรู้ในความดับแห่งทุกข์ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาญาณังเป็นความรู้ในทางดำเนินให้ถึงความดับแห่งทุกข์อายังวุจติภิกขเวสัมมาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความเห็นชอบกาตโมจะภิกขเวสัมมาสังกัปโป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความดำริชอบเป็นอย่างไรเล่าเนคขมมาสังกัปโป ความดำริในการออกจากกามอัปยาปาทสังกัปโป ความดำริในการไม่มุ่งร้ายอวิงสาสังกัปโป การไม่เบียดเบียนอายังวุจติภิกขเวสัมมาสังกัปโป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความดำริชอบกาตมาจะภิกขเวสัมมาวาจา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการพูดจาชอบเป็นอย่างไรเล่า โมสาวาทาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดไม่จริง เปสุนาจวาจาจเวรมณี เครื่องเว้นจากการพูดส่อเสียดภารุสายวาจาจเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูด สัมผัปปลาปาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดเพ้อเจ้ออายังวุจติภิกขเวสัมมาวาจา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าการพูดจาชอบกาตา จะภิกขเวสัมมากัมมันโต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชอบเป็นอย่างไรเล่าปาณาติปาตาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่า อาทินนาทานาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้แล้ว กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลายอายังวุจติภิกขเวสัมมากัมมันโต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การทำการงานชอบกาตโมจะภิกขเวสัมมาชีโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการเลี้ยงชีวิตชอบเป็นอย่างไรเล่า ถ้าภิกขเวอริยสาวโกดูก่อนภิกษุทั้งหลายสาวกของพระอริยเจ้าในธรรมวินัยนี้ มิจฉา ชีวังปายา ลาการเลี้ยงชีวิตที่ผิดเสียสัมมาอาชีเวนะชีวิกังกเปเต ย่อมสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตที่ชอบ ภิกขเวสัมมาชีโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าการเลี้ยงชีวิตชอบกาตโมจะภิกขเวสัมมาวายาโม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความภาคเพียรชอบเป็นอย่างไรเล่าเอตาภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ อนุปันนานังปาปกานังอกุศลานังธัมมานังอนุปาทายา ฉันทังชเนเต วายมเต วิริยังอารปเต จิตตังปะกัน เตปะทาเต ให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียร ประคองตั้งจิตไว้ เพื่อจะยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นอุปปันนานังปาปกานังอกุศลานังธัมมานังปา นายา ฉันทังชเนเต วายมเต วิริยังอารัปเต เจตตังปะกันเตปะทาเต ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้เพื่อจะละกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้ว อนุปันนานังกุศลานังธัมมานังอุปาทายัง วายมเต วิริยังอารัปเต เจตตังปะคันเตปะทาเต ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้ เพื่อจะยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นอุปันนานังกุศลานังธัมมานังเทติยาม อะสัมโมสายา ปิโยภาวายาเว ปุลายา ภาวนายา ปาริปุริยา ชันทังชเนเต วิริยังอารัปเต เจตตังปะกัน เตปะทาเต ยอมทำความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้เพื่อความตั้งอยู่ความไม่เลอะเลือนความงอกงามยิ่งขึ้นความไพบูลย์ความเจริญความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว อายังพุทธติภิกขเวสัมมาวายาโม อันนี้เรากล่าวว่าความภาคเพียรชอบกาตโม ภิกขเวสัมมาสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ระลึกชอบเป็นอย่างไรเล่าเอตภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุ กายเยกายานุปัสสิวิหารติ ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำอาตาปิสัมปชาโนสติมา วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังมีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เวทนาสุเวทนานุปัสสิวิหารติ ในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำอาตาปิสัมปชาโนสติมา วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ จิตเตจิตานุปัสสิวิหารติ ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำอาตาปิสัมปชาโนสติมา วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังมีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ธัมเมสุธัมมานุปัสสิวิหารติ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำอาตาปิสัมปชาโนสติมา วินัยโลเกอภิชาโท มีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ อายังพุทธติภิกขเวสัมมาสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความระลึกชอบกาตโมจะภิกขเวสัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เป็นอย่างไรเล่าเยตาภิกขเว ภิกขุดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ วิเจวกาเมเย สงัดแล้วจากกามทั้งหลายวิเวจาอกุศเลหิธัมเม สงัดแล้วจากธรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลายสวิตกังสวิจารัง วิเวกจังเปเตโสขังปฐมังชานังอุปสัมปัชชาวิหารเต ปฐมฌานประกอบด้วยวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เวตกาวิจารานังบุปัสสมา เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลง อัญชตังสัมปสาทนังเจตโส เอโกทิภาวังอวิตกังอวิจารังสมาธิชังเปเตโสขัง ชานังอุปสัมปัชชาวิหารเต เข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ ติยาจะวิราคา หนึ่งเพราะความจางคลายไปแห่งปิติ โอเปกขโกจะวิหารเต สาโตจะสัมปชาโน อยู่อุเบกขา มีสติและสัมปชัญญะ สุขัญจากาเยนะปฏิสังเวเทเต และย่อมเสวยความสุขด้วยนามกายยันตังอริยาเจคันเต อุเบกขาโกสติมาสุขวิหาริเต จานิเตพระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้ตาติยังชานังอุปสัมปัชชาวิหารเต ยาชานแล้วแลอยู่โสขสัจจปหนา เพราะละสุขเสียได้ ทุกขสัจจปหนา และเพราะละทุกเสียได้ ปุมเพวะโสมนัสสะโทมนัสสานังอาตังขมาม เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในการก่อนอาทุกขามาสุขังอุเบกขาสติปาริสุทเทงจาตุทังชานังอุปสัมปัชชาวิหารเต เข้าถึง ถ้าฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์พระอุเบกขาแล้วแลอยู่ อายังวุจติภิกขเวสัมมาสมาธิ อันนี้เรากล่าวว่าความตั้งใจมั่นชอบ